ผมตู่นะครับ ผมออกแบบคาแรคเตอร์ Greenie and Elfie Greenie ก็คือนางฟ้าตัวจิ๋วแล้วก็มีเพื่อนเป็น Elfie ก็อยากจะเชิญชวนให้มาชมงานกันนะครับที่ไอคอนสยาม
ชื่อสลายุทธคุระแก้วครับ นามปากกาก็เจวนน้องชื่อไดลี่ เด็กมีความน่ารักยมทูตมีความ dark อะไรเงี้ยเราก็เลยจับมารวมกัน ArtVenture Fun X Fandom นะครับ ขอเชิญชวนด้วยครับ
ตีครับจากคาเซ่สตูดิโอนะครับงาน art toy เนี้ยก็จะเป็น AirDrop ให้กับทางลูกค้าที่ซื้องาน เอ็น เอฟ ที ของผมไปที่ร่วมเอามาร่วมกับงานในครั้งนี้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมหนอนะครับ เจ้าของคาแรคเตอร์ KORN DOLL ครับผม ArtVenture Fun X Fandom ที่ The Icon สยามนะครับ เราจะมีทั้งงาน Painting ภาพพิมพ์ Sculpture Toy เอ็น เอฟ ที อย่าลืมมากันนะครับ
สวัสดีครับ ผมไตรพักษ์สุภวัฒนานะครับ นามปากกาว่าพักชื่อเล่นว่าหมูครับผม เจ้า World Boy จริงๆแล้วก็ก็เริ่มต้นตอนที่ผมทำ เอ็น เอฟ ที เนี่ยแหละ ผมรู้สึกว่า World Boy เนี่ยมันพูดถึงเรื่องโลกเข้าถึงคนได้ง่าย แล้วมันก็ดูมีความอบอุ่น
สวัสดีครับ เป็กนะครับสิริสิทธิ์ปิงเมืองครับ เอ เค เอ นะครับ เป็กซิลครับ พอในช่วงของ เอ็น เอฟ ที อะครับ เราก็เลยเอา character ที่เคยออกแบบไว้ตั้งนานแล้วครับ มาปัดฝุ่นเป็นตัว splash ครับ
ชื่อหนอนครับผม คราวนี้ผมเอาตัว Mister Censor มาแสดงร่วมในงาน ArtVenture ณ ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับการเซ็นเซอร์ ชิซุกะโดนโมเสกเยอะๆ อะไรพวกนี้ครับ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาเหตุการณ์ตรงนั้นมาสร้างเป็นคาแรคเตอร์
สวัสดีครับ ผมสุเมธครับ สุเมธองอาจนะครับ PLATUMAN เนี่ยจะเป็นมนุษย์ต่างดาว เชิญนะช่วงเมษายนนี้นะครับ ที่ดิไอคอนสยามนะครับผมงาน ArtVenture Fun X Fandom นะครับผมเจอกันที่งานครับผม